เห็นผีเสื้อ ไม่รู้มาทำอะไรอยู่แถวนี้ อ่ะ ไม่รู้มาแอบกินอะไรหรือเปล่า เล็กมาก ไม่กลัวด้วย แสดงว่าดูดน้ำหวานอยู่แน่เลย แสดงว่าดูดน้ำหวานอยู่แน่เลย กินน้ำเลี้ยงเหรอ เล็กมากๆเลยนะ อืม ทำอะไรเนาะ จะมาเด็ดยอดดูด ยอดของฉันเหรอ มากัดเหรอ อย่านะ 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 อย่ามากัดของฉันนะ ฉันอยากเห็นว่าเธอมาทำอะไรกับต้นเลมอนฉัน อยู่นิ่งๆ อ้าว ไปแล้ว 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 ย้าย ย้าย ย้ายพำนัก ย้ายพำนัก ย้ายที่พำนัก เหมือนจะกลัว เหมือนจะรู้ นอน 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 ไม่ใช่มีตัวเดียวนะ มีสองตัว นี่ตัว เดี๋ยวต้องมาดู ว่า เขามาวางไข่หรือว่าอะไรไว้หรือเปล่า เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นหนอนสี สีน่าจะเป็นสีเขียวอ่ะ มันจะเนียนกับยอดไอ้ มันจะเนียนกับยอดไอ้ ไอ้ เลมอนเลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องสังเกตไว้ ต้องดูไว้อะ ว่ามันมาทำอะไร อะมันจะหาแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย นะตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ย เออหายไปไหนแล้ว ทำอะไรเนาะ ต้องดูให้รู้ให้ได้ ดูสิ โฟกัสสิ โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย อืม เริ่มเห็นละ ต้องดูอะต้องไปหาอุปกรณ์มา ว่าเขา อ๋อ อะไรขาวๆ มีอะไรขาวๆด้วย เม็ดขาวๆ จะเห็นไหมเนาะ แต่เห็นไหมเนาะ เม็ดขาวๆ อืม เอาละ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ต้องเห็นสิ เห็นไหม เม็ดขาวๆ ตรง นี้ ใบอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ต้องเอาออก แต่เมื่อกี้เขาเกาะตรงนี้นะ แปลกใจ ลมก็พัด เออ อ๋อ ลงไปละ โห เผลอเป็นไม่ได้เลยนะ อันเออ อันนี้ก็มี อันข้างล่างก็มี อันข้างล่างก็มี นี่ อันข้างล่างนี้ก็มี นี่ อยู่ตรงนี้ โอ้ย แดดร้อนจริงๆ ทำท่าเหมือนฝนจะตก แต่ก็ไม่ตก โอ้โห ถ้าไม่ใช้แว่นขยายก็จะมองไม่เห็น จ้า เดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อ อันนี้คือ ผักเป็ดญี่ปุ่น ก็อยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรก็เลยเด็ดมาดู แล้วก็มาส่องดู ดู ใต้ใบ นะ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวขาวๆ เห็นไหม ตัวนี้ ตัวนี้ เออ มันเป็นตัวนี้เหรอ กิน นะ ก็ไม่เห็นมีอะไรที่เกาะแล้วนะ ก็อยากจะรู้ก็อยากจะเห็น เพราะว่าแก้ไม่หายสักที แก้ไม่หายสักที นี่ ตัวอะไรเนาะ แก้ไม่หายสักที อยากเขี่ยมันอะ ขาวๆ มันตัวอะไรก็ไม่รู้ หายไปแล้ว เนี่ยข้างบน กินไม่ได้เลยอะ เป็นอย่างนี้หมดเลยอะ แรกๆมาไม่เป็นอะ เหมือนที่สวนมันมี มันมีตัวไอ้พวกนี้อยู่ แล้วก็พอได้อาหารมาปุ๊บโตเลย รีบโตเลย แรกๆอะไม่มีเลยนะ ไอ้พวกเพี้ยพวกอะไรพวกเนี้ย คือเรื่องของเรื่องข้างบ้านเขาซื้อต้นลั่นทมมาปลูก สักพักหนึ่ง ก็เป็นโรคเหมือนเชื้อราน่ะ เป็นเหมือนเชื้อรา มันก็ตายไปเลยนะทั้งต้นน่ะ แล้ววันนี้ ก็มาเด็ดโหระพา ดูเป็นกันหมดเลย ต้นแตงกวาก็เป็น ไอ้ต้นมะระก็เป็น โอ้ย ไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ไง ตัวแสบมาห่อใบ กินใบ นี่ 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 เฮ้ย เดินหน้าถอยหลังได้เลย เออ เดินหน้าถอยหลังด้วย นี่ นี่ อันนี้ยังตัวเล็กนะ ไอ้ต้น ไอ้ต้น ไอ้ที่มันอยู่ต้นแตงอะ ตัวใหญ่ น่ะ น่ะ มันเต้นได้ด้วย อุ้ย <laughs> ทั้งทั้งที่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรอะนะ ดู ดู ไม่ได้หรอก หนีไม่ได้ ดูมันชัก นั่น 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 น่ะ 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 นู่นนู่น ขึ้นต้นนู้นละ อ๋อ ก็ถึงว่าเด็ดไม่ยอมหายสักที วันนี้เด็ดไปสิบกว่ายอด มาพร้อมกันหมดเลยนะ พวกเนี้ย ดู มันร้ายอ่ะ มันแอบ มันแอบนะ อันนี้ก็อีกยอดหนึ่ง อันนี้เพิ่งเด็ดใหม่ๆ ตอนเช้าไม่ได้เด็ด อันนี้อีกต้นหนึ่ง น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ย ไม่อยู่ไปอยู่ไหน ไม่อยู่ไปอยู่ไหน เฮ้ย อย่าบอกกระเด้งออกไปแล้ว ไม่เจออะ แต่ใบเงี้ยนแล้วอะ นี่แหละ ไอตัวนี้แหละ ดูดูมันแอบ หาเจอไหมล่ะเนี่ย นี่ อยู่ตรงนี้ละ นี่ อยู่ตรงนี้แล้ว ทำสวน มันต้องมองให้ลึก ต้องให้รู้แจ้ง หืม อันนี้ซูมแบบสุดๆเลยนะ <laughs> เฮ้ย อันไอตัวที่ต้นแตงกวาเนี่ยเขียวกว่านี้ ตัวใหญ่กว่านี้ แต่ว่าความยาวมากกว่านี้ แดดก็ร้อนร้อน มันเต้นอ่ะ มันเต้นอ่ะ เธอจะกินอะไร เธอจะทำอะไร ฉันจะมองเธอไว้ กระดึบกระดึบ เฮ้ย ขนลุกขนพอง ขนลุกขนพอง <laughs> เฮ้ย มันเป็นเอง ขนลุกอ่ะ <laughs> ลุกใกล้ๆ อย่าไปใส่น้ำหมักแล้ว ต้นถั่วก็ไม่ยอมติดลูก เข้าไปข้างในแล้วอ่ะ ไปดูนู้น สว่างหน่อย เอา มันอยู่ที่เดิมไม่ทำอะไรเหรอ หืม คิดว่าจะรอดเหรอ ไม่รอดหรอก ฉันเห็นเธอแล้ว นะ ต้องมีอีกเยอะแน่เลย ตอนเช้าอะ ที่ที่เก็บเก็บทิ้งอะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ พามาดูที่เก็บทิ้ง โน่น อ่ะ ส่วนตัวนี้น่าจะรอด แตงกวา มือมัดแล้ว เอามือมัดแล้ว มัดมือแล้ว ที่บอกว่าต้นมันแรดๆอ่ะ เนี่ย มีลูกแล้ว เหมือนจะมีดอก มีลูก มีดอก เมื่อมีดอก อือหือ พ่อตาที่สามเลยเหรอ สาม สี่ ห้า มีไล่มาเลยอ่ะ อืม น้ำมันขังอะ ก็อยากจะ เปลี่ยนดินอะ ภารกิจอันใหญ่หลวง ดินก็ไม่มี เอาไปปลูกผักใส่นู่นใส่นี่ไปหมดแล้ว เหมือนจะเล็กๆน้อยๆนะ แต่เยอะเหมือนกัน ร่วงแล้ว ร่วงแล้ว เลมอน ไม่งามไงก็ไม่รู้ เนี่ย มันตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ รุ่นใหม่ออกมาเป็นหมดเลย มันถ้ามันเจอฝนรุ่นไหนแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ มันก็เป็นกันหมดเลย มันก็เป็น อันนี้ก็หาไม่เจอสักที เนี่ย มันมากินเลยโน่ นะ มันมากินลอกเปลือกเลยอะ มันมากินลอกเปลือกมันไม่มีอะไรจะกินแล้วอะมันลอกเปลือกกินเลยอะ หาแล้วหาอีก ชวนให้ขนลุกอะ เนาะ โอ้ย หาไม่เจอจริง อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ แหยงๆอะ เพราะยอดมัน ใบมันหายไปเป็นช่วงๆ แต่ว่ายอดใหม่มาแล้ว ก็คง ไปแล้วมั้ง <laughs> ก็คงไปแล้วมั้ง เออ อันนี้ไม่มีอ่ะ อันนี้ไม่แหว่ง อันนี้ใบหงิกหมดเลย ไม่รู้เป็นอะไร แดดก็โดน ถั่วพุ่ม ตายแน่ๆเลย ถั่วพุ่มตายแน่ๆเลย โอ้ ย แรดจังเลยออกดอกแล้วอะ เด็ดเลย อันนี้กิ่งปักนะ กิ่งปัก ตะไคร้ทับอีก ตัดไปกินต้นนึงแล้ว <laughs> แล้วเอาใบไม้มาถมถมถมไว้ เวลา เวลางี้ปุ๊บ อย่าลูดนะ ลูดจะโดนบาดเลย นี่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  นี่ เด็ดทั้งยอดอะ มันต้องมีสิ นั่นไง อยู่ข้างในน่ะ โอ้ย ต้องเด็ดเลย ต้องเด็ดทั้งก้านเลยนะ เด็ดทั้งยอดเลย เป็นสิบแล้วมั้งวันเนี้ย ยอดกำลังจะงาม มันเห็นซะ ต้องคอยเด็ดทิ้ง หงิกอะไม่รู้เป็นอะไรนะเด็ดจนเล็บมือ เป็นสีส้มหมดแล้ว ทางโน้น ไม่รู้ว่าตอนจะต้องได้มาหาหอยเพิ่มอีกหรือเปล่า โอ้โหวันนี้ร้อนนะ ร้อนมากเลย ไม่รู้มากินอะไรมดดำ อันนี้พอโดนแดดปุ๊บเออก็ดีขึ้นนะ หรือว่ามันไม่เจอแดด พอโดนแดดแล้วก็ ดีขึ้นอ่ะ แต่ก็มียอดนี้จะก็ยังยังแดงแดงส้มๆแดงแดง หรือว่ามันเป็นปกติของมัน นี่นี่ แหน แอบมา ใบทึบๆเนี่ยใบทึบๆมันจะใบมันติดกันเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ไอ้ ไอ้ขโมยมา มากัด โอ้ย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  จะกระเดียมมือ เด็ดทิ้งเลย อันนี้มีแน่นอนอันนี้มีแน่นอน โอ้ย ไม่อยากจับนาน มันจะสางใยด้วยนะ ต้องเด็ดทิ้งด้วย ใบแก่ อย่าให้มันทึบ ข้างในไม่เป็น ข้างในยังไม่เห็น เออแต่ว่าทางนี้เป็น เอ้าถั่วไปพันเขาทำไมน่ะ ถั่ว น่าจะหลายวันแล้ว ตอนเช้าก็พัน รั้ว แกะออกค่อยๆดึง ไปไปไป ขึ้นบนขึ้นข้างบน ขึ้นยากนะ <laughs> ขึ้นยากนะ ให้ขึ้นเนี่ย พาดไว้ก่อน อันนี้ก็มีกินนะ ไอ้ขมๆมะละเนี่ย โอ้ย คัน โอ้ วันนี้เก็บได้สองดอก แต่มันก็ล้างๆไปหน่อยละ ผีเสื้อมานี่ไม่รู้ว่าต้อง ไอ้ระวังหนอนมากินใบหรือเปล่า คล้ายๆกันเลยอ่ะ ไม่รู้ตัวอะไรเป็นตัวอะไร อันนี้สางใบเมื่อสางใบไปเมื่อวาน อันนี้ก็เตรียมดินไว้ มันจะเอากระถางเนี้ย เออ กระถางเนี้ย เนี่ย ใบเนี้ย เมื่อวาน มันมาแอบจกไป มันมาแอบจกไป นี่ อันนี้ก็แอบ แอบมากินมะระขาว อันนี้ก็โดน แต่อันนี้โดนหนัก ห่อใบอยู่ต้นนี้ กินต้นนู้นมาห่อใบต้นนี้ แปลก อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เกือบจะไม่รอแล้ว ก็เลยนี่เตรียมดินจะปลูกใส่กระมัง แต่ว่าต้อง ต้องทำขวด อ่า เดี๋ยวจะต้องเอาขวดมามัด มัดก่อน ตอนนี้พอ พอไม่มัดปุ๊บ ขวดมันเด้งออกอย่างเงี้ย ขวดมันเด้งออก เราไม่อยากให้มันเด้ง โห ไม่ได้เจาะน้ำฉ่ำเลย ตอนเช้ารดน้ำเยอะไปหน่อย อืม จากตัดใบ ตัดใบไป เอ้ย ตัดดอก แล้วก็เด็ดไอ้นั่นไป อ่า ก็จะเป็นต้นขึ้นมา เป็นต้น อันนี้ได้สองต้น อยากให้มัน อยากให้มันออกอย่างเงี้ย ให้มันอยากได้เยอะๆ อย่างเงี้ยจะได้มีอะไรกิน หอมแบ่ง เหลือกอเนี้ย กออื่นตายหมดแล้ว ผักชี จะตายกับไม่ตาย ใบก็ สักๆ นี่ไง ต้นข้างบ้านเป็นอย่างนี้แหละ แล้วมันก็ตายไปเลย นี่ ต้นนี้เป็น เป็นแล้วก็ อันเนี้ยรุ่นใหม่เนี่ย เอา น้ำบุญใสพ่น ไม่รู้จะ ไม่รู้จะแก้ได้เปล่า ดู เนี่ย เอาน้ำปูนใสพ่น พ่นไปสองสามรอบแล้ว ห่าง ห่างไป เป็นอาทิตย์ละตอนนี้ เดี๋ยวต้องเอามาพ่นอีก อัปเดต ต้นกะเพราที่แต่งใบแก่ทิ้ง ใบแก่ใบคู่นะ อันนี้มันแตก มันแตกออกมาปุ๊บแล้วก็แต่งใบทิ้ง ส่วนยอดนี้เผื่อไว้ก่อน เพราะว่ามัน ถ้ามันตัดหมดแล้วกลัวมัน มัน มันหงิก เออ มันหงิก มันงอ เนี่ย พอปุ๊บมันก็จะแตกเอานี่มา ตรงนี้ เป็น เป็นยอดเป็นติ่งออกมา พอมันยาวไปปุ๊บ มันก็ต้องแต่งนะ ต้องตัด เนี่ย ถ้าไม่แต่งไม่ตัดนี่นี่ นี่ แม่ ดู มาห่อแล้ว โอ้ย กลัวอยู่นะ <laughs> เด็ดอะไรต่อมีอะไรนี่ อะไรติดเข้ามาอยู่ในเล็บหมดเลย อันนี้แม่เขาเอากล้วยมา เปลือกกล้วยอะ มาแซมมาสุม ผีเสื้อ ไว้ใจไม่ได้ เนี่ย ไอ้ต้งตัว ไอ้พวกตัวเล็กๆนี่แหละ มะละก็ อ้าว แอบออกลูก แล้วก็เหลืองไปแล้ว ไม่เห็น เห็นแต่ลูกนี้ รุ่นนี้โตช้ามากเลย โตช้ามากเลย เนี่ย มันจะเหลือง มันเหลืองแล้วมันก็ทิ้งไปเลย ทิ้งร่วงไปหมดเลย เนี่ย เอ้ย แต่อันนี้เหมือนไอ้จุกขั้วมันยังเขียวอยู่ น่าจะติด ไม่รู้เป็นอะไรของมัน นี่ นี่ คอยเด็ดคอยทิ้ง ส่วนต้นดอกนั้นน่าจะติด ติดแล้วล่ะ แล้วก็ฝักก็น่าจะใหญ่ น่าจะยาว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นั้นลาแค่นี้ ฟักแฟง เซ็งเป็ด เออ อ้าว ดูอันนี้มันก็หักยอดไปแล้ว นะ แตงกลัวอยู่เหมือนกัน กลัวอยู่เหมือนกัน ไอ้ลูก ลูกที่มันงอกออกมาข้างล่างมันเหลืองมันแห้งหมดเลยนะ ครั้งแรกในชีวิตเลย เนี่ย ไม่รู้ว่าเราเด็ดยอดแล้วมันจะ มันจะดีไหม นี่ <laughs> จะเด็ดเองก็ไม่กล้า <laughs> ร้อยกระลอกกระแตเด็ดให้ อันนี้ก็มาเด็ดซ้ำอีก จากที่บอกว่ามันแตกออกมาสองยอดใช่ไหม สองยอดตอนนี้ <laughs> ไม่ได้แล้ว เลื้อยมาสักไกลเลยไม่มีลูกสักลูกเลย ไอ้มะระน่ะ เนาะใบ แห้งเฉา อ่า อันนี้ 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 อ๋อ ติดสองลูกติด เอ้ย สามลูก อ่ะ สามลูก สามลูก อ๋อ ได้อยู่ มีแค่สามลูกเอง ตรงนู้นน่ะ ร่วงไปแล้วมั้ง น่าจะร่วงไปแล้วล่ะ อ๋อ ก็ยังดี สามลูก มันไม่มีขี้ไก่ใส่อ่ะ ขี้ไก่หมด ข้างล่างนี้มีเฟสใหม่มา ฟักทอง งอกทีหลัง นี่ นี่ มีพวกละ มีพวกละได้กิน โดนแดดเฉา อันนี้รดน้ำแล้ว อันนี้แห้งเร็ว ไม่รู้เป็นอะไร ทุกทีถ้าน้ำข้างในฉ่ำข้างล่างจะฉ่ำเป็นตะไคร่รอบเลย เอาละ ตามมีตามเกิด โห ไม่สวยเลย สวน ไม่สวยเลย แห้ง ยอดโดนหัก โอ้ เบื่อ เซ็ง เซ็งหลอก ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้ติดใหม่เลย สงสัยต้องทำ ทำงูปลอมเอามาติดแล้ว ไล่ไอ้ลอกไอ้แต่ ไม่มะเหมา เออ มะเหมาหาย สงสัยพาลูกไปทัวร์ ไม่รู้ใครให้อาหารหรือเปล่า น่าจะพาไปทัวร์ หายเป็นอาทิตย์แล้ว ตั้งแต่ที่บอกว่า อ๋อ วันที่เดินตามตูดแม่น่ะ วันนั้นแล้วก็อีกวันหนึ่ง ที่มาเดินนั่งเฝ้าหน้าบ้านแล้วมาเฝ้าน้องลอก แล้วก็หายต่อมไปเลย อย่าพูดมากเนาะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเข้ามาอีก <laughs> จะได้มีงานทำอีกนะ ไล่ ไล่มะเมา มานั่งจ้อง นั่งเหม่อดูกระรอกแบบว่า อืม อย่าให้ฉัน อย่าให้ฉันได้ตะครุบเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้แหละ ตามมีตามเกิดบ่นไปแล้วเนี่ย เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาดูหอยอีกทีนึงว่าจะมีอีกไหม แต่ก็เท่าที่ดูนี่ยังไม่มีต้นไหนที่มัน ที่มีรอยหอยกิน น่าจะสำเร็จ เพราะว่ารุ่นล่าสุดเนี่ยน่าจะเหลือจากการเก็บหอยตัวเล็กๆ รุ่นก่อนหน้านู้นที่เราเก็บ โอ้นานเหมือนกันนะ หลายวันเหมือนกันนะ ที่ ที่เว้นระยะห่างอ่ะ เอ่อ หอยเจดี แถวนี้ไม่ค่อยมีละ แต่ว่ามีลูกเล็กๆ เหมือนจะฟักเพิ่งฟักออกมาจากไข่ เดี๋ยวต้องพ่นพ่นไอ้น้ำปูนใส น่าจะดี อะไรตามมีตามเกิดสไตล์ ใครมา วอลแวร์ไม่ได้นะ เลมอนเนี่ย